พอดีว่าตอนเนี้ยค่ะคดีของคุณอุปกิตอะค่ะโดนเหมือนศาลเขายกฟ้องทุกข้อกล่าวหาเลยอะค่ะประเด็นนี้มองยังไง
ครับ ครับ คือจริงๆคดีนี้นะครับเราอาจจะแยกออกมาเป็น2คดี คดีแรกเนี่ยคือคดีนายทุนมิลัดและพวกนะครับ แล้วก็คดีที่2ก็คือคดีสว.อุปกิจจริงๆทั้ง2คดีนี้มันควรจะเป็นคดีเดียวกัน คือถ้ามันไม่มีกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับ ในความเป็นจริงคดีนี้อาจจะถูกรวมกับคดีของนายทุนมิลัดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ประเด็นของเรื่องก็คือว่า ถ้าเราไปดูเนี่ยในคดีของนายทุนมิลัดเนี่ยนะครับ เอาละอย่างที่เราทราบก็คือศาลก็ยกฟ้อง นะครับศาลก็ยกฟ้อง ศาลก็ไม่เชื่อในการนำสืบนะครับของ ฝั่งตำรวจแล้วก็รวมไปถึงการต่อสู้คดีของทางอัยการอะไรก็ว่าไป แต่ว่าปัจจุบันเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับทางอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับได้มีการอุทธรณ์ในคดีดังกล่าว ดังนั้นเนี่ยนะครับในคดีของสว.อุปกิจเนี่ย คำถามสำคัญก็คือว่าทางอัยการสูงสุดเนี่ยจะอุทธรณ์ไหม เพราะว่า ผมเองก็ยืนยันเนาะ ว่าถ้ามาตรฐานนะครับในเรื่องของคดียาเสพติดเป็นแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะส่งผลร้ายแรงนะครับต่อการปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ทั้งระบบอย่างแน่นอน ผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนเข้าใจนะครับว่า ในการที่จะจับตัวการใหญ่ตัวการสำคัญในคดียาเสพติดเนี่ย มันไม่มีทางที่คุณจะไปจับเขาโดยที่คุณจะพบว่าเขาเนี่ยพกยาเสพติดมาด้วย เขาจะมีการเก็บยาเสพติดเอาไว้ในบ้านเป็น โลโลเป็นตันๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะขบวนการในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นขบวนการที่มันมีการทำกันเป็นระบบและมีการแบ่งงานกันทำ นะครับมีลักษณะของการเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับมันจึงทำให้การที่เราจะไปทลายเครือข่ายยาเสพติดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายอยู่แล้ว แน่นอนว่าถึงที่สุดเนี่ยผมพร้อมนะครับที่จะน้อมรับในสิ่งที่ศาลตัดสิน แต่ในวันนี้การคดีของสว.อุปกิจเนี่ยมันยังไม่ได้สิ้นสุด นะครับมันก็อยู่ที่ทางอัยการสูงสุดเนี่ยจะดำเนินการอุทธรณ์ตามที่อัยการสูงสุดคนที่แล้วเนี่ยเคยอุทธรณ์ในคดี ทุนมินหลักหรือไม่ ผมคิดว่าก็เนี่ยฮะให้ศาลสูงเนี่ยนะครับได้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับแนวปฏิบัติของคดียาเสพติดจะเป็นอย่างไร แต่อย่างที่ผมได้ยืนยันว่าถ้าทำกันแบบนี้ถ้ายกกันแบบนี้นะครับแม้ว่าเส้นเงินยาเสพติดจะมีการพัวพันก็ตามเนี่ย ผมว่าในอนาคตเราจะปราบปรามยาเสพติดได้ยากมากและสุดท้ายผลกระทบจะตกอยู่ที่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน
แสดง
กังวลไหมครับผมว่าทางสวกิจบอกว่าจะฟ้องกลับ
สว.อุปกิตได้ฟ้องผมไปแล้ว3คดี นะครับหมิ่นประมาท ทั้ง3คดีนะครับโดยที่2คดีแรกเนี่ยนะครับได้ ทางศาลชั้นต้นเนี่ยได้ยกฟ้องนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าตัวผมเองไม่ได้รู้จักกับสว.อุปกิตเป็นการส่วนตัวไม่ได้มีความแค้นอะไรเป็นการส่วนตัว ทั้งหมดนะครับที่ผมเอามาอภิปรายเนี่ยก็เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศนะครับ แล้วก็ข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆผมไม่ได้มีการใส่สีเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างเป็นไปตามสำนวนเป็นไปตามข้อมูลนะครับที่ทางหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ยเขาได้เป็นคนดำเนินการ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะมาฟ้องผมเนี่ยนะครับ มันก็คงเป็นสิทธิ์ของสว.อุปกิตในการที่จะฟ้องแต่ผมแน่นอนผมก็ต้องสู้คดีอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับไม่ได้มีความหนักใจไม่ได้มีความกังวลอะไรนะครับ ผมยังยืนยันว่าวันนี้ สิ่งที่ผมอยากเห็นสำหรับประเทศของเราเนี่ยนะครับ คือ ภัยร้ายแรงของขบวนการยาเสพติดเนี่ยมันมีการแบ่งงานกันทำ ผมอยากให้ ทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยลองคิดดูว่าเราจะจับรายใหญ่ได้ยังไง ถ้าบรรทัดฐานกันเป็นแบบนี้ ต่อไปนี้นะครับใครอยากจะทำยาเสพติดนะครับ โดยเฉพาะคุณนำเข้ายาเสพติดจากทางฝั่งพม่าเนี่ย วิธีการง่ายเลยครับ คุณอยากจะฟอกเงินใช่ไหมคุณก็ไปใช้โต๊ะเงินอ่ะแล้วคุณก็บอกว่าการโอนเงินระหว่างประเทศมันทำยากมันทำไม่สะดวกคุณก็ไปใช้โต๊ะเงินแต่คุณรู้กันกับโต๊ะเงินเพราะเจ้าของโต๊ะเงินคนนั้นก็ถูกออกหมายจับอยู่ด้วยเนี่ย แล้วคุณก็บอกว่าทุกอย่างมันเป็นบริสุทธิ์หมดจดไม่มีความผิดอะไรเลยทุกอย่างเป็นการกระทำที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วคุณก็ไม่ต้องยื่นภาษีด้วย นะครับไม่ต้องยื่นว่าเงินที่คุณได้มาเนี่ยนะครับมันเป็นเงินที่ได้มีช่องทางรายได้มาอย่างไรก็ไม่ต้องยื่น ผมว่าถ้าเราอยู่กันแบบนี้เนี่ยนะครับผมว่าประเทศไทยของเราจะมีปัญหาอย่างมากในเรื่องของยาเสพติดอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยผมก็คาดหวังแล้วกันนะครับผมคาดหวังว่าหน่วยงานกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดนะครับ
คุณอุปกิตฝากคืนฉายาสวทรงเอมาที่คุณโรม ยังไงบ้าง
<laughs> ฝากคืนเนี่ย ผมว่า รอให้คดีมันสิ้นสุดก่อนดีไหมนะครับแน่นอนว่าถ้าสุดท้ายเนี่ย คดีนี้มันจบลงโดยที่ไม่มีการอุทธรณ์ต่อนะครับไม่มีการดำเนินการอะไรต่อ มันก็จะเป็นไปได้สองทาง ทางแรกเนี่ยนะครับสมมติว่าถ้าอัยการไม่ได้มีการอุทธรณ์ต่อเนี่ย มันก็ต้องไปพิจารณาว่ามันขัดต่อแนวปฏิบัติที่อัยการเคยทำกันมาหรือเปล่า เท่าที่ผมทราบเนี่ยคดีในลักษณะแบบนี้อัยการอุทธรณ์ นะครับก็เหมือนกับคดีของกรณีทุนมิลัดอัยการสูงสุดอุทธรณ์ แล้วถ้าอุทธรณ์ไปแล้วนะครับสุดท้ายเอาว่ามันจบลงที่ศาลสูงแล้ว ไม่สามารถที่จะเอาผิดได้ มันก็เป็นไปตามนั้นตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่าเพิ่งรีบนะครับอย่าเพิ่งรีบ มั่นใจ ตัวเองจนเกินไปในตอนนี้นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยต้องให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับทำหน้าที่อย่างถึงที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ได้แต่เตือนนะครับผู้มีอำนาจบรรดาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายว่าคิดให้ดีกับเรื่องของการที่จะสร้างบรรทัดฐานต่อคดียาเสพติด เพราะบางครั้งเนี่ยนะครับ มันก็เป็นช่องทางให้บรรดาอาชญากรนะครับอื่นๆเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วลูกหลานเราเดือดร้อนแน่นอนนะครับ
เมื่อวานคุณทักษิณออกมาบอกว่าเรื่อง ของยาเสพติดเนี่ยทางรัฐต้องทำสงครามยาเสพติดกับรัฐว้าแดงนะครับในฐานะประธานความมั่นคงกมธ.ความมั่นคงเรามองยังไงครับเรื่องนี้
คือต้องบอกว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ยนะครับที่มาจากกลุ่มว้าเนี่ยก็ยืนยันตามนั้น วันนี้เนี่ยแหล่งผลิตยาเสพติดใหญ่ระดับโลกนะฮะก็คือทางว้านะครับโดยเฉพาะยาเสพติดประเภทเมทแอมเฟตามีนยาบ้าทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยนะครับ ยาเสพติดเหล่านี้มันก็จะแพร่ระบาดในเมืองไทยมากยิ่งขึ้น โดยวันนี้สถานะของประเทศไทยเนี่ยนะครับต่อเรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็น2สถานะ สถานะแรกคือเป็นปลายทาง ก็คือพูดง่ายๆทางฝั่งเมียนมาก็มาขายในประเทศไทย มีผู้ซื้อในประเทศไทย สถานะที่2ก็คือเป็นฮับในการส่งออก วันนี้ยาเสพติดจำนวนมากถ้าจะส่งออกไปประเทศอื่นผ่านประเทศไทยแทบจะทั้งสิ้น ด้วยเหตุผลนี้ถ้าเกิดประเทศไทยเราไม่ทำอะไรเนี่ยนะครับเราแย่ลงแน่นอน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยว้านะครับโดยเฉพาะว้าแดงเนี่ย เขาก็มีพฤติกรรมคือเขาไม่ได้เกรงใจอะไรในรัฐบาลไทยเขาไม่ได้เกรงใจถึง คนไทยถึงประชาชนคนไทยเลยนะครับ ถามว่าข้อพิสูจน์อะไรที่ว่าเขาไม่เกรงใจประเทศไทยเลยก็เพราะว่าอีกหนึ่งในธุรกิจที่พวกว้าเขาทำเนี่ย ก็คือการทำเหมืองทองเหมืองแร่นะครับซึ่งบางส่วนก็มีข้อมูลยืนยันว่าอาจจะเป็นเหมืองแร่แร่เอิร์ธเนี่ย ถามว่าเขาปล่อยสารพิษแม่น้ำกกนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทำข่าวกันมากมายนะครับพี่น้องประชาชนนะครับไม่พอใจได้รับความเดือดร้อนบางส่วนจากการชุมนุมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายด้วยซ้ำไปเนี่ย ถามว่าพวกว้าหยุดไหมไม่หยุด วันนี้มันก็กลายเป็นว่าพวกว้าเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับจะไปทำอะไรเขาได้ เขาไม่ได้คิดว่ารัฐบาลไทยเนี่ยมีน้ำยาที่จะไปดำเนินการอะไร ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่จะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับทางว้าเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น คำถามก็คือว่ามาตรการอะไร ที่จะไปดำเนินการ เอาว่าไม่ต้องไปพูดว่าคุณทักษิณ มีความชอบธรรมในการพูดเรื่องนี้ไหมหรือบทบาท ที่ควรจะแสดงวิสัยทัศน์ควรเป็นของใครนะ แต่เอาว่าถ้าเกิดรัฐมนตรีต่างประเทศจะไปคุยกับ ประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ย ผมเห็นด้วย ว่าควรคุย แต่ไม่ใช่แค่เฉพาะอาเซียนเท่านั้น แต่ต้องคุยกับจีนด้วย เพราะประเทศจีนเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศเมียนมา ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามีความจำเป็นต้องคุย ส่วน กับว้าเราก็ต้องมีมาตรการที่ไล่จากเบาไปหาหนัก จะเบาแล้วมันยังไม่ได้ผลก็ต้องมีการเพิ่มมาตรการต่อไป แต่สำคัญคือมันต้องมีการขีดเส้นตาย ถ้าว้ายังคงมีพฤติกรรมแบบนี้ต่อไปนะครับคนไทยเสียหายคนไทย ถูกทำร้ายก็เป็นเรื่องที่เรายอมรับไม่ได้ ดังนั้นถ้าวันนี้เราอยากจะทำลายยาเสพติดทั้งระบบผมไม่ได้หมายความว่ายาเสพติดมันจะหายไป 100% นะครับมันคงไม่สามารถที่จะไปคิดถึงขนาดนั้นได้ 100% แต่อย่างน้อยที่สุดเราต้องทำลายเครือข่ายอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วเครือข่ายอาชญากรรมที่ใหญ่และประชิดชายแดนไทยเผลอๆมีฐานทัพนะครับล้ำแดนประเทศไทยด้วยเนี่ยก็คือว้าเราอยู่เฉยไม่ได้นะครับ
เห็นคุณทักษิณบอกว่าจะใช้ความสามารถส่วนตัวในการไป คุยเจรจากับ เพื่อนบ้านนะครับผมเพื่อช่วยแก้ปัญหา
คืออย่างนี้ฮะ คือเรื่องนี้ มันก็จะทับไปทับมา ผมยืนยันว่าเรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ผมอยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับ เป็นผู้นำในเรื่องนี้ เอาล่ะคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะปรึกษาขอคำปรึกษาคุณทักษิณยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ผมเข้าใจเป็นพ่อเป็นลูกกัน แต่ถ้าเกิดสุดท้ายเนี่ยประชาชนคนไทยไม่ได้ยินอะไรเลยว่ารัฐบาลนี้จะดำเนินการยังไงต้องไปรอคุณทักษิณอย่างเดียวเนี่ยผมว่าประเทศเรามีปัญหาอีกแบบหนึ่ง แล้วมันคือส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ ว้าเขาไม่เกรงใจประเทศไทยหรือเปล่า เพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับมีความเป็นผู้นำมากเพียงพอ เพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาหรือทำอะไรเขาได้ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณควรจะส่งเสริมบทบาทลูกสาวตัวเองเนี่ยให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแท้จริงได้แล้ว นะครับผมมองแบบนั้น ส่วนใครจะช่วยอะไรได้ยังไงเนี่ย ก็ให้วางบทบาทตัวเองในลักษณะของการหนุนนายกไม่ใช่ทำให้นายกกลายเป็นนอมินีแล้วเอาตัวเองเนี่ยมาเป็นนายกแห่งความเป็นจริงซึ่งมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น นะครับ
ค่ะคุณรังสิมันต์โรมถามความเห็นเรื่องฮอที่มันตก
โรมได้ดู
เอาเรื่อง
บ่อยๆ
คือต้องบอกงี้ฮะ ผมได้เคยอภิปรายไปนานแล้วนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสักปี65นะครับ ว่ามันมีการทุจริตที่เกิดขึ้นนะครับใน กองบินตำรวจนะครับ ปัญหาก็คือว่าวันนี้กองบินตำรวจย้อนไปตั้งแต่ผู้การท่านหนึ่งแล้วกันผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่ามันมีการยำอะไหล่นะครับโดยเอาอะไหล่ดีนะครับกับอะไหล่นะครับที่ไม่ดีเนี่ย ยำรวมกัน แล้วขายทิ้งออกไปนะครับ มันทำให้เฮลิคอปเตอร์นะครับจำนวนมากนะครับของกองบินตำรวจเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้งานได้เพราะมันมีการทุจริตแบบนี้เอาอะไหล่ดีกับอะไหล่ไม่ดีขายออกไปนะครับขายไปในราคาถูกๆแล้วเอาเงินตรงนี้ไปซื้อในอะไหล่ที่ไม่มีความจำเป็น แล้วเมื่อเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยนะครับเราพบว่ามันมีรายละเอียดความน่าสงสัยหลายประการผมยกตัวอย่างเช่น มีการซื้อตาข่ายกันนกอย่างเงี้ยในมูลค่า30 ล้าน แต่เมื่อเราเช็คราคาตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันเต็มที่มันคือหลักหมื่นหลักแสนเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้หลายอย่างนะครับที่มันแสดงให้เห็นว่า กองบินตำรวจเนี่ยนะครับมีการทุจริตอย่างกว้างขวาง เรื่องนี้หลังจากที่ผมได้อภิปรายไปแล้วเนี่ยนะครับในสภา ผมก็มีการดำเนินการนะครับส่งเรื่องไปที่ปปช.เพื่อให้มีการดำเนินการเอาผิดนะครับต่อไป โดยที่ ผู้ที่เกี่ยวข้องในเวลานั้นนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้การเนี่ยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเรื่องนี้เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะ ไม่แน่ใจว่าเกษียณแล้วยังนะครับอาจจะเกษียณแล้วก็ได้ ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คืออะไร เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับผมได้หนังสือตอบกลับจากปปช.โดยปปช.นะครับได้ตอบกลับมาที่ผมแล้วบอกว่า เรื่องนี้ไม่มีมูล ความหมายคืออะไรครับความหมายก็คือว่าปปช.เนี่ย ไม่ได้พบว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นในกองบินตำรวจ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่า ฝีมันก็เริ่มแตกฮะ การที่เครื่องบินการที่เฮลิคอปเตอร์นะครับตกแล้วก่อนหน้านี้ก็มีอุบัติเหตุในลักษณะคล้ายๆกันเนี่ย ผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าการบำรุงรักษานะครับอากาศยานการบำรุงรักษาเฮลิคอปเตอร์นะครับมันไม่ได้มีประสิทธิภาพเพียงพอ ผมทราบดีครับว่า เฮลิคอปเตอร์เอยอากาศยานเอยที่ใช้ในกองบินตำรวจเนี่ยมันอายุมาก แต่อายุมากกับตกเนี่ยใช้งานไม่ได้เนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกัน แล้ววันนี้เราก็มีข้อมูลหลักฐานซึ่งผมพูดไปหมดแล้วนะครับผมได้นำเสนอไปยังปปช.แล้ว ว่าต้องเร่งจัดการดำเนินการเรื่องนี้ ถามว่าถ้าวันนี้เนี่ยปปช.ดำเนินการเอาคนผิดเนี่ยคนที่ทุจริตมาลงโทษได้ เท่ากับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะทราบ ว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้น จะทราบว่าการบำรุงรักษาอากาศยานหรือเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้เนี่ยมันไม่เพียงพอ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้ นั่นหมายความว่า คนเหล่านี้ คนที่เป็นนักบินเหล่านี้ อาจจะไม่ต้องเสียชีวิตแบบนี้ แต่ว่าดูเหมือนว่าปปช.จะให้ความสำคัญกับการดำเนินคดีกับฝ่ายค้านมากกว่า โดยไม่ได้ไปสนใจว่าการทุจริตในภาครัฐที่มันกระทบกระเทือนและเกี่ยวพันกับทำให้ชีวิตคนต้องมอดมาลายเนี่ยเจออุบัติเหตุแบบนี้ปปช.ไม่สนใจฮะปปช.ผมร้องปปช.ไปนานมากแล้วนะฮะ แต่เรื่องแบบนี้ปปช.ทำงานช้าเสมอ แต่ถ้าเป็นเรื่องไหนที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับจะเอาผิดฝ่ายค้านเนี่ยเร็ว ดังนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนว่า 1. เรื่องของกองบินตำรวจมีการทุจริต นะครับพยานหลักฐานเป็นไปตามที่ผมอภิปรายมีพยานหลักฐานเป็นเอกสารต่างๆครบถ้วน แล้วเกิดขึ้นในยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ประการที่2ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการเรียกร้องว่าปปช.เนี่ย ควรตั้งคดีนี้แล้วก็ทำให้มันเร่งด่วนได้แล้วพยานหลักฐานมีครบถ้วนแล้ว ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยวันนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่อย่างน้อยๆมันไม่ควรจะมีลายต่อไปฮะมันไม่ควรจะมีลำต่อไปที่จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีกแล้ว ดังนั้นก็คงจะใช้โอกาสนี้นะครับว่าอย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราอยากจะ ไม่อยากให้ทุกชีวิตที่เสียไปตรงนี้นะครับเสียเปล่าอย่างน้อยมันควรจะเกิดความเปลี่ยนแปลงในกองบินตำรวจนะครับ
เห็นว่าเพื่อนในนักบินนะครับออกมาเปิดเผยแชทว่าตัวนักบินเองก็เหมือนยอมรับว่าเหมือน
เขา บินไม่ค่อยได้
ครับจะมีโอกาสที่จะเรียก เสือมากมธไหมครับในเรื่องนี้ครับ
ครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ ดูอยู่นะครับคือตอนนี้เนี่ยเรื่องในกรรมาธิการเนี่ยเราค่อนข้างเยอะ อย่างเรื่องแรกที่จะพิจารณาในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องแม่น้ำกก ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องตำรวจครับแต่เป็นเรื่องของกรณีที่จเรตำรวจเนี่ย เขาก็มีเอกสารชี้ออกมาค่อนข้างชัดว่ามันมีตำรวจคนไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับการวิ่งเต้นในคดีสวทรงเอ พูดก็คือศาลเนี่ยนะครับเขาให้ออก ให้ผู้พิพากษาที่เกี่ยวข้องกับการวิ่งเต้นเนี่ยออกจากราชการ ดังนั้นเนี่ยแล้วตำรวจนะครับมันก็มีผลของจเรออกมาชัดเจนแบบนี้มันก็ต้องดำเนินการว่าตกลงตำรวจจะเอาอย่างไร ในประเด็นถัดมาเนี่ยนะครับมันก็ยังมีเรื่องกสทช.นะครับที่ก็ยังไม่มีความชัดเจน ยังมีเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังร้อนแรง ตอนนี้ก็มีเรื่องเฮลิคอปเตอร์ที่เรายังต้องติดตามซึ่งก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างเพียบพร้อม ก็ยังคงจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการตรวจสอบนะครับต่อไป วันนี้ไม่นายกไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นะครับแต่ชื่อแพทองธารเราก็อยากจะได้ความชัดเจนเหมือนกันว่าทางรัฐบาลนี้เนี่ยจะเอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ในกองบินตำรวจมากน้อยแค่ไหนอย่าลืมนะครับอายุความยังไม่หมดลง
ส่ง
พี่โออีกเรื่องหนึ่งที่เหตุปะทะกับกองกำลังเขมรเมื่อเช้าคือในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงเรามองเรื่องนี้ยังไงอะครับ
จริงๆกรรมาธิการเพิ่งไปลงพื้นที่ในบริเวณตามเมืองธมนะครับ แล้วก็เราเองก็ทราบว่าวันนี้สถานการณ์ระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยเนี่ย ค่อนข้างตึงเครียดนะครับทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็พยายามเร่งรัดนะครับที่จะสร้างความชัดเจนในเรื่องของเส้นเขตแดนนะครับแล้วก็พูดกันตรงๆก็คือมันมีมุมมองในเรื่องของการแบ่งเขตแดนเนี่ยที่แตกต่างกันมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังยืนยันว่า เราเองก็ต้อง ยืนยันนะครับว่าอย่างปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นของประเทศไทยนะครับชัดเจน แล้วก็ หลายๆอย่างเนี่ยนะครับผมคิดว่าผมก็สนับสนุนให้มันเกิดการเจรจาพูดคุยนะครับเพื่อเคลียร์ในเรื่องของเส้นเขตแดนได้แล้วนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ควรที่จะใช้จังหวะแบบนี้ในการที่จะพูดคุยนะครับแล้วก็หาทางออกเรื่องนี้อย่างชัดเจนนะครับผมว่าหลายอย่างเนี่ยนะครับถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยทั้งกัมพูชาและประเทศไทยเนี่ยนะครับ คือทั้งสองประเทศมันยกประเทศหนีไปจากที่นี้ไม่ได้มันต้องอยู่ร่วมกัน ดังนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศสามารถที่จะคิดในเรื่องของการค้าการลงทุนต่างๆที่เป็นการเจรจาพูดคุยอย่างสร้างสรรค์ได้ ถามว่าถ้ามันมีการรบกันมีการปะทะกันเนี่ย นะครับมันไม่ดีต่อใครฮะชาวบ้านที่นั่นผมบอกเลยนะครับเขาเตรียมในเรื่องของบังเกอร์ เขาต้องมีการทำความสะอาดบังเกอร์ เขาต้องเตรียมในเรื่องของว่าต้องมีกระเป๋าพกรอนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการที่จะหลบหนีดังนั้นมันไม่มีใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเจรจาเพื่อลดดีกรีความร้อนแรงเนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรัฐบาลต้องเอาจริง นะครับแล้วก็อย่าทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยเขาสงสัยว่าไอ้ความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นกับรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยมันจะนำไปสู่การเอื้อประโยชน์บางอย่างที่ไม่ได้เป็นการปกป้องรักษาผลประโยชน์ของคนไทยอันนี้รัฐบาลก็ต้องชัดเจนอย่างผมยกตัวอย่างนะครับความผิดพลาดของรัฐบาลอย่างหนึ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยคือไปสั่งให้ถอนทัพนะครับถอนกำลังเนี่ยออกจากตาเมืองธมไอ้แบบนี้ไม่ควรนะครับเพราะมันเป็นไปตามผลการเจรจาที่ย้อนกลับไปตั้งแต่การปะทะครั้งสุดท้ายนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางกองทัพไม่ได้ทำอะไรผิดในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยืนยันว่าตาเมืองธมเป็นของเราแต่ว่าในข้อขัดแย้งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องใช้การเจรจานะครับอาจจะต้องเจรจาเชิงรุกเพื่อให้มัน ไม่เกิดปัญหาในเรื่องแบบนี้ซ้ำอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณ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 นะครับ